ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ IntendCreator Channel ครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Legend of Runeterra คลิปนี้ทางเกมก็จะมาสอนเราในเรื่องของการใช้มานานะครับ ค่าร่ายต่างๆของการ์ด แล้วก็ความสามารถต่างๆของการ์ดครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ
Feels good to stretch my legs. What is this?
Why, technology, of course! Go forth, my creations! Just you wait. I have a new iteration to test.
I think it's about time we wrap this up.
เพื่อนๆมีคำถามตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
That wasn't so bad now, was it?